สองสามค่ะ
ค่ะ ก็การจัดงานในครั้งเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นความตั้งใจของทางเราอะนะคะที่จะแสดงให้เห็นว่าเมืองหัวหินเนี่ยจริงๆไม่ได้มีเฉพาะชายหาดที่สวยงาม แต่ยังมีเอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างที่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่น ศิลปะ แล้วก็อีกอันหนึ่งสื่อให้เห็นถึงความเป็นสังคมของหัวหินนะคะคือมาปุ๊บก็คือเจอทุกคน
อืม
เดินกันไปชายหาดเรื่อย ๆ ก็ทักคนนู้นคนนี้ แล้วก็การแต่งกายของคนก็จะมาในในแง่ที่ว่าแบบสบายๆใส่ขาสั้นรองเท้าแตะมา
อืม
แต่ว่าก็ยังคงไว้ซึ่งถึงความหรูหรานะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าครั้งนี้ก็เป็นคอลเลกชันจากทางดิษยาที่ว่าสื่อ
อืม
ถึงถึงตรงนี้ได้ดีของเมืองหัวหินค่ะ
สไตล์ของคนที่มาเที่ยวหัวหินเป็นแบบไหนคะ
ก็จริงๆเราก็มีมีหลายคนอะนะคะ แต่ว่าอันที่เราเห็นหลักๆเนี่ยแน่นอนมาเป็นการเป็น Family คือจะมีตั้งแต่แบบบางทีก็มาสาม generation เลย คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่พาหลานๆมาด้วย แล้วก็จริงๆ ถ้าไปดูสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องเรียกหัวหินแต่ก่อนก็เป็นเมืองสำหรับคนเอ่อชนชั้นสูง
อืม
ใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็เปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ทันสมัยที่ชอบอะไรที่อาจจะแบบต้องการหนีความวุ่นวายของเมืองกรุงเทพมา
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าทางพราวกรุ๊ปเนี่ยจะมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมาตลอด ตรงนี้เป็นนโยบายของบริษัทหรือเปล่าคะคุณพราว
ใช่ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะ คือจริงๆเราก็มองว่าหัวหินเนี่ยค่ะเป็นที่รู้จักในหมู่คนไทยนะคะ ยังไงคนไทยคิดถึงเมืองทะเลก็คือนึกถึงหัวหินก่อน แต่ว่าจริงๆในแง่ของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก ความตั้งใจของเราอันนึงตั้งแต่ต้นเลยก็คือต้องการทำให้หัวหินเนี่ยกลายเป็นแบบ well known destination อันหนึ่งในระดับโลกขึ้นมา ดังนั้นนอกเหนือจากเรื่องของแฟชั่นโชว์อย่างวันนี้เราก็ยังมีที่ผ่านมามีการทำกิจกรรมทางด้านกีฬาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเทนนิสนะคะ รวมไปถึงการจัดคอนเสิร์ตในหลาย ๆ ประเภทด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้มีแผนจะทำอะไรไหมคะ เรื่องการท่องเที่ยวของบริษัท
ก็คงต้องทำไปเรื่อย ๆ ค่ะ แต่ว่านะคะช่วงโควิดก็คงต้องรอดูหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้งอย่าง สองสาม งานที่เราจัดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการจัดในลักษณะแบบ New Normal
ค่ะ
อย่างวันนี้เองก็เป็นแฟชั่นโชว์ที่มีระยะห่าง Social Distancing แล้วก็ไม่เคยจริง ๆ ก็เรียกว่าไม่เคยมีนะคะ ที่จะเป็นแฟชั่นโชว์อยู่บนชายหาดจริง ๆ ค่ะ
คุณพราวคิดว่า เอ่อ จากนี้ไปอะค่ะ อยากให้กำลังใจคนไทยนะกับโควิด
จบแล้วค่ะ <laughs> ระลอกนี้ก็เรียกว่าจบไป แล้วก็พอเชื่อว่าทุกๆคนให้ความร่วมมือกันใช่ไหมคะ ระมัดระวังตัวก็หวังว่าจะไม่มีเกิดขึ้นอีก แต่ต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นเราเชื่อว่ายังไงหมอไทยเราเอาอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆทั่วโลกตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว ก็เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ชวนคนมาเที่ยวหัวหินนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็เชิญเชิญชวนมาหัวหินนะคะ ยังไงมาช่วงนี้รับรองว่าอากาศดี ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ไม่มี โควิดก็ไม่มีนะคะ แล้วก็จริงๆ โรงแรมที่พักทุกคนในหัวหินก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ